ไปกันที่หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรับทราบกันแล้วใช่ไหมคะถูกกดดันออกจากพรรคว่าจะมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีค่ะ
ครับเริ่มจากยื่นใบลาออกจากหัวหน้าพรรครวมพลังประชาชาติไทยก่อน
ค่ะ
ตามด้วยการประกาศไขก๊อกจากความเป็นสมาชิกของพรรครวมพลังประชาชาติไทย
ชัดเจนประกาศไปก่อนหน้า
เหลือแค่ตำแหน่งรัฐมนตรี
แล้ววันนี้ล่ะ
เมื่อวาน เมื่อวานประกาศอีกครั้งคราวนี้ไขก๊อกอีกครั้งครับอีกครั้งก็คือไขก๊อกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
โบกมือลา โบกมือลาเก้าอี้รัฐมนตรีละ
ว่ากันไปแล้วนะ คุณชายเต่าเนี่ยจัดเป็นเทคโนแครต เกรด A บวกนะ
ค่ะ
ประวัติยาวเลยเป็นอดีตปลัดกระทรวงการคลังเป็นอดีต
อืม ผู้ว่าแบงค์ชาติ
ผู้ว่าแบงค์ชาติ เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชั้นยอด
ใช่แล้ว
จัดเป็นเทคโนแครตคุณภาพเกรด A บวก
อืม
จะพลัดจับผลู หลงเข้ามาในวงการเมืองได้อย่างไรไม่ทราบไปหลงคารมไปหลงไหลได้ปลื้มไปถูก
คุณสุเทพเทือกสุบรรณใช่ไหม
ลุงกำนันสะกดจิตอีท่าไหนก็ไม่ทราบเดินตาม
เออจีบมาเป็นหัวหน้าพรรค
ลุงกำนันเข้าสู่การเมือง
มาจีบมาเป็นหัวหน้าพรรคก่อนที่จะขึ้นแท่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
สุดท้ายเป็นไงฮะ
ไปแล้วค่ะ
เวอะวะทั้งตัวฮะ
อ่าค่ะแผลยังสดๆอยู่เลยนะเนี่ย
หลายแผลด้วย
อืม
เป็นหัวหน้าพรรคคนเดียวในประเทศไทยที่ถูกลูกพรรคประเมินผลการทำงาน แล้วก็ติ๊กไม่ผ่าน
ถ้าพูด พูดง่ายๆขับไล่สายส่งนั่นแหละอืม
ว่ากันที่จริงลุงกำนันปิดห้องสะกิดเบาๆมันก็จบๆกันไป
อืมรักษาหน้ากันสักนิด
ก็ให้ คุณชายเต่านั้นฮาราคิรีตัวเอง
อืมแสดงจุดยืนท่าทีไปดีกว่า
คือ ตายด้วยสมุไร
มือตัวเอง
เล่มน้อยๆในมือตัวเองดีกว่าไหม
ใช้มือตัวเองจัดการตัวเองดีกว่าจะให้ลูกพรรคมาขย่มเขย่าขนาดเนี้ย
ถูกต้องหรือสะกิดแล้วเทคโนแครตอย่างหม่อมเต่าไม่รู้เรื่อง
อืม อืมไม่สนเลย
ไม่เข้าใจ
ไม่สนเหรอ
ถอดรหัสการเมืองไม่ออกหรืออย่างไรผมไม่ทราบ
หรือไม่ได้พูดตรงๆเออ
ไม่ทราบสิครับไม่ทราบสิครับ
แต่วันนี้ชัดเจนแล้วค่ะ
เอากันอย่างนี้ถามกันนิดหนึ่ง ในความเป็นหม่อมเต่า
อืม
ในความเป็นเทคโนแครตชั้นเกรด A บวก ในความเป็นจตุมงคลโสนกุล วันเนี้ย คิดว่าสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ข้างๆตัว คุณชายเต่าคืออะไรครับ
ตอนนี้ที่เห็นเลยนะจาก Facebook เมื่อวานนะคะมันเด้งขึ้นมาเลยนะคะ ลูกสาวที่เป็นคู่ปรับกันมาตลอดชีวิตต้องบอกว่าเป็นลูกสาวที่เป็นคู่ปรับจริงๆ
ต้องย้ำว่าเป็นคู่ปรับคืออย่างนี้ ลูกสาวลูกชายของคุณชายเต่าเนี่ย ก็มีอยู่อย่างละคนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นลูกชายก็คือ
หม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุล
หล่อเล็กแห่งประชาธิปัตย์
หล่อเล็กใช่ค่ะตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพกันไปก็ว่ากันไป
ส่วนลูกสาวนั่นก็คือเต่านา
หม่อมหลวงมิ่งมงคลโสนกุล
ก็เป็นพี่สาวต่างมารดาของมิ่งมงคลนั่นแหละ
ค่ะ
ตัวนะเอาเอาของของอภิมงคล
อภิมงคลค่ะอืม
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะถูกไหมฮะเดี๋ยวมิ่งมงคลเดี๋ยวอภิมงคลปนกันยุ่ง
ชื่อมันคล้ายๆกันไงอืม
ปนกันยุ่ง
อืมหล่อเล็กหล่อเล็ก
อ่ะเอาหล่อเล็กกับกับเต่านากันแล้วกัน
อ่ะใช่นี่เข้าใจง่ายไม่ผิดฝาผิดตัว
คือเต่านาเนี่ยเป็นลูกสาวที่ไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อหรอกเพราะ ถูกส่งไปโตที่เมืองนอกถูกส่งไปเรียนที่เมืองนอกมาตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ค่ะก็จะมีสไตล์เป็นตัวของตัวเองจุดยืนท่าทีต่างๆก็จะเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองดีค่ะ
ว่ากันไปแล้วนะเต่านาเนี่ยเขาถอดแบบพ่อเขาทุกอย่างเลยนะโอ้โห
เป๊ะ
ดี เอ็น เอ นี่ไม่กระเด็นเลยนะเนี่ย
ๆลูกพ่อไงลูกพ่ออย่างนี้เขาเรียกลูกพ่อ
โอ้โห อีโก้นี่สุดๆองค์เยอะ
เออ เออแต่ถือว่าเป็นมีความเป็นตัวของตัวเองสูงดีนะคะคุณเต่านาอืม
โอเคดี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  โดยเฉพาะจุดยืนทางการเมือง
ชัดดี
พ่อลูกคู่นี้เขาทะเลาะกันตลอดชีวิตเลย
มันไม่จำเป็นนี่ว่าลูกจะต้องเห็นตามพ่อไม่เห็นตามพ่อก็ประกาศจุดยืนเลยว่าจุดยืนตัวเองเป็นแบบนี้ก็ชัดเจน
นี่ที่นี้น่าสนใจก็คือ ในจังหวะในจังหวะที่พ่อเดินเข้าสู่การเมือง เต่านาประกาศเลย
อืม
ไม่เห็นด้วย
อืม
ไม่ยอมรับพรรคการเมืองที่มีพ่อเป็นหัวหน้า
ค่ะรวมพลังประชาชาติไทย
ถูกต้อง
ชัดเจนมากเธอก็แซงจุดเดินเธอในโซเชียลมีเดีย Facebook ด้วย
ถูกต้อง แต่ ในยามที่คุณชายเต่าก็คือพ่อบาดเจ็บบาดเจ็บครั้งที่หนึ่งถูกลูกพรรคของตัวเองประเมินผลการทำงานแล้วติ๊กไม่ผ่านเป็นเหตุให้
ค่ะ
พ่อต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคต้องลาออกจากสมาชิกพรรคในครั้งนั้น
สมาชิก อืม
ภาพที่ปรากฏสู่สายตาสังคมก็จะได้เห็นก็จะได้เห็นภาพ
ไปดินเนอร์ไปดินเนอร์กันสองต่อสองกับพ่อ
เต่านาจูงมือพ่อเต่าใหญ่
เออ
ไปดินเนอร์กันสองต่อสอง
สองต่อสองพ่อลูกอืมเปิดอกเปิดใจคุยกันเลย
ยามเจ็บปวด ยามเจ็บปวดที่สุดในชีวิตยามที่โวเวโวเว ก็มีเต่านา คู่ปรับ อมตะนิรันดร์การหมายถึงพ่อลูกคู่นี้นะ
อืม
อยู่ข้างๆเมื่อวาน ก็เป็นอีกวันหนึ่งหลังจากตัดสินใจยื่นใบลาออก
จากเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานก็เราก็ได้เห็นภาพอีกภาพหนึ่งเนี่ยแหละค่ะลูกสาวกับพ่อก็ชวนกันไปดินเนอร์อีกแล้ว
แล้วเต่านาก็เอาภาพ ที่เต่านาไปดินเนอร์กับพ่อ มาโพสต์พร้อมกับ บรรยายภาพว่าที่เก่าเวลาเดิม
ใช่ที่เก่าเวลาเดิมแล้วก็มีรูปคู่พ่อกับลูกกำลังอยู่บนโต๊ะอาหาร
ก็อยากจะบอกว่าสุดท้ายนะสิ่งที่เหลืออยู่ในชีวิตของเทคโนแครตคนนี้ ก็คือเต่านากระมัง
ยังมีลูกสาวที่เป็นคู่ปรับกันแต่ยังไงความเป็นพ่อเป็นลูกก็ตัดกันไม่ขาดนะคะไม่ว่าพ่อจะบาดเจ็บสักกี่ครั้งยังไงลูกจะไม่เห็นด้วยอย่างไรความเป็นพ่อเป็นลูกมันตัดกันไม่ได้ค่ะ
นะนะ นะ ชีวิตของผู้คน ยามบาดเจ็บ ยามเจ็บปวดจนถึงที่สุด มีอะไรอยู่ข้างๆตัว ผมคิดว่าก็ยังโชคดีนะ
ถือว่ายังโชคดีนะ หันมาแล้วยังมีใครให้อยู่ ไม่ใช่หันมาแล้วไม่เห็นใครโอ้โห
หันมาแล้วไม่เจอใครเลย ขณะเดียวกันลูกชายหล่อเล็กนะครับ ก็กำลังป่วย
ใช่ แล้วก็มีครอบครัวด้วย แล้วก็กำลังป่วย
ครอบครัวไม่ใช่อุปสรรค แต่ว่า
สุขภาพ
ป่วยมากจริงๆต้องบอกว่า
ค่ะ รับทราบกันตามนี้
มากจริงๆนะ
อืม
มากจนกระทั่งไม่สามารถ มาอยู่ข้างๆตัวพ่อในยามที่พ่อว่าเหวหวงเหวงเจ็บปวดที่สุดในชีวิตนะ
อืม ค่ะ
ถูกปลดจากขั้วแบงค์ชาติเผลอๆยังไม่เจ็บปวดเท่ากับวันนี้ของคนที่ชื่อจตุมงคลโสนกุล
อืม อืม
ก็เป็นบทเรียนตรงนี้แหละที่ทำให้หลายคน ใครต่อใครหลายๆคนแหยงที่จะเข้าสู่แวดวงการเมือง
อืม แต่ความท้าทายกับคนที่อยากเข้าก็ยังมีอยู่เยอะ